บ่ อันไปวัดยามมื้อเช้า หลวงตาอยู่วัดเพิ่นเลยว่าเพิ่นซื้อสอง ถามว่าหลวงตาซื้อเลขตัวใด เพิ่นว่า 22
วัดใดคะ
วัดอยู่บ้านนาธาตุนี่แหละจ้ะ ผู้ซื้อผู้ขายหวยให้นั่น เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเอาเลข 7 ใส่ให้
โอ้
สิเอาบ่
โอ้
อันก็เลยบอกว่าเอา คันสิให้ ก็เลยว่าจั่งซี้
เพิ่นแถม
เพิ่นก็เลยว่า เออ ให้ บ่ได้แถม เพิ่นว่าใส่
โอ้
ว่าสิซื้อเลขสองตัวแค่ 22 เท่านั้นแหม
ที่แรกว่าสิเอา 22
จ้า ว่าสิเอาแต่ 22
บัดนี้เราจะได้บัดนี้ค่ะ
บัดทีนี้เลย อันเจ้ามือเพิ่นเลยบอกว่าสิเอาเลข 7 ใส่ให้ เอาบ่ เพิ่นว่า
ค่ะ
ก็เลยว่าเอา บัดนี้เพิ่นก็เลยเอาให้ ก็เลยว่าบ่มีเงินเด้ ก็เลยว่าจั่งซี้ บ่มีก็เซ็น เพิ่นว่าก็เลยเซ็น
ดีเนาะ
ก็เลยเซ็น เพิ่นก็เลยเขียนสามหางให้แหม สามหาง 72 27 เอ็ด สามหางแหม
โอ้
โอ้ย ตัวโชคดี
โอ้
ว่าทีนี้สามหาง เพิ่นก็ให้เซ็นหางละ 100 ก็เลยเอาหางละ 100 เป็น 300
ค่ะ
722
จ้า
227 แล้วก็ 272
จ้า จ้า
โอ้
แต่เลขสองตัวเราบ่ได้ซื้อ ซื้อแต่สามตัวอย่างเดียว
ป๊าด
เข้าสามตัวเต็ม
สามตัวก็เข้านะคะท่านผู้ชม สองตัวนี้ไม่ได้ซื้อเลย
บ่จ้ะ บ่ได้ซื้อ
คือโชคดีแท้
ได้โพสต์ทุกคน
นี่แหละเนาะ คนย่ามสิมีดวงเนาะ
อันนี้ก็ว่าบ่มีเงินเด้ บอกเจ้ามือว่าบ่มีเงินเด้ ค่ะ เจ้ามือก็เลยว่าบ่มีก็สิเซ็น เซ็นก็ได้ ก็เลยเซ็น เพิ่นก็เลยเซ็นให้ ก็เลยเอานำเพิ่น
ค่ะ
เออ เนาะ
คนจะมีโชคจังซี่แหละ
นี่แหละครับท่านผู้ชม
ของเพิ่นจะเข้าคือเก่าเลยเนาะ เข้า 18
เขาบ่ได้ซื้อจักบาท
ติ ก็เลยแค่นี้
อันที่โชคดีมา ฝันเกี่ยวกับเพิ่นบ่
บ่ฝัน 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 มีแต่
บ่ได้ฝัน บ่ได้หยังเลย
บ่ได้ฝัน ลืมรถอยู่ร้านค้า เขาเลยเอิ้นไปเอา เอ้า ก็บ่เอามอไซค์ไปนำ ลืม ก็เลยว่ามื้อเลขออกนั่น
ค่ะ
ครับ
ก็เลยว่าลืม ก็เลยย่างไปเอา มันไปจอดขวางร้านค้าไอ้ตุ่นไหม
ค่ะ
พอไปอันกินกาแฟ กินกาแฟ ค่ะ เพิ่นย่างมา เขาบ่เอารถมานำ
ค่ะ
เขาเลยเอิ้นไปเอารถว่าลืมรถบ่
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ย
ขออนุญาต
มาถามหาโชคลาภ
มาถามผู้โชคลาภไป
ถามผู้โชคดีซื่อๆค่ะ ก็เลย
แค่นี้แหละจ้ะ
แต่ว่าสะดอก
ซ้ำยกก้อนหินออกจากอกนะ
มันบ่ธรรมดาเด้อ คนถืกเลขสามตัวนี่
ก็สามตัวแม่น
เนาะ แม่นบ่ เจ้าสองตัวเจ้าก็บ่เอาซ้ำแม่นบ่
บ่ สองตัวก็บ่เอา สอง คือว่าเจ้าของบ่มีเงิน ก็เลยเอาแค่สามตัว แค่หางแค่เพิ่นให้จังซี้
ก่อนหน้านี้เจ้าเคยฝันหยังบ่ เจ้าคือโชคดีปานนี้แท้คะ
บ่ได้ฝัน ไปแต่วัด ไปวัดแทนย่าอยู่เฮือน ย่าอยู่เฮือนไปวัดบ่ได้ ก็เลยไปวัดแทนเพิ่น
แสดงว่าผลบุญกุศลน่ะนี่
แม่น
ก็เลยไปวัดแทนเพิ่น
บุญกุศลหนุนนำให้ได้โชคลาภเนาะ
อยู่ในเฮือนมีรถจักคันครับ
อยู่เฮือนบ่ ก็มีสองคันนี่แหละนี่
ว้าย
งวดต่อไปไปลืมไปร้านค้าอีกจักคันนี่นะครับ
<laughs> อ้าว คือเว้าดีแต่ว่า
เอาคันนี้คือเข้ากันกับเลขตายุทธแท้นี่
469
อันไหนจ๊ะ 369เพิ่นบอก369
แม่น
เพิ่นให้
ค่ะท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวแอดมินจะถามนะคะว่าเพิ่น
เพิ่น หกเก้าพร้อมนะ 6996
โชคดีแบบใดนะคะท่านผู้ชมอยู่ดีๆเพิ่นก็ว่า
ครับ
สามตัวนะคะท่านผู้ชมถูกสาม
แต่ข้างนี้มันจะออกดู22
ตัว ชอบ22แต่ว่าคนขายบอกว่าให้เอาเจ็ดใส่ข้างหน้านะคะท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวถามเพิ่นเบิ่งก่อนนะคะ22ออกดูเนาะ
ว่าทีนี้ก็
บ่ตัดดิ
522ขนเปิดสวย
ไปมาเฮียนนี่
จังสี่ละคนมีดวงมีโชคนานๆซื้อถี่เพิ่นซื้อสามตัวรถเนาะแม่นเอาสองตัวอีกนี่แฮงสิได้เนาะแฮงสิได้หลายเนาะค่ะเนาะค่ะ
เออได้ทั้งสองตัวว่าที่แกว่าเจ้าของบ่มีเงินเด้ก็เลยบ่เอาหน้านี่แต่เพิ่นนี่แต่นี่เพิ่นกันยังให้เส้นเนาะ
เพิ่นใจดีเนาะเอาห้าหน้าเอาอีกเด้อ
บอกเพิ่นอยู่หานาเสียไปอยู่ก็เลยเอาแค่นี้
บัดนี้รถสองคันนี่อันพิจารณาซอยหรือเป็นตะมักชั่วกันทะเบียนใดวะ
เป็นตาไปลืมไปร้านขายอีกบ่469
จากแล้วแล้วแต่ไผมักเบิ่งเอารถ
บัดนี้เจ้าบ่ในส่วนตัวของอันเจ้านั่นไหมคะเจ้าของรถนั่นไหมคะ
เจ้าของรถ
มักอันทะเบียนใดนะตอนนี้
งวดหน้าก็สิซื้อ22
โอ้
เจ๊สิพาไปเอาตัวเลขโชคลาภเด้อมื้อนี้มาดอนพุตาบ้านน้องไผ่
นี่ของท่าเลยเนาะ
โอ้ยแต่มันเป็นแหล่งคัก
ค่ะท่านผู้ชมค่ะแอดมินหอนเนี่ย หอนนี่เลยเนาะ
ลืมโทรศัพท์
มาเด้อมาเด้อมาเด้อท่านผู้ชมกะกันห่มแล้วก็ใส่หมวกพร้อมนะคะ โควิดยานบ่ตายอยู่ โควิดยานบ่ตาย เพราะว่าหนาดำแห้งนะคะเนาะ
พวกนี้ดอกมันตายย้อนแดดยูทูบเบอร์หวยนี่
ตามล่าหาหวยบ่แม่นจังซั่นดอกค่ะมาหาเลาะเล่นเลาะเที่ยวเอ้ามันเป็นทางฮอดพี่เลยบ่นี่ เอาคือคัก
สบายเลยตัวนี้
เอาข่อยนึกว่าอันเขาทางพุ่นบ่แม่นติ โอ้เจ้าพ่อเพิ่นอยากมาอยู่ไฮ่อยู่หน้าเนาะมันเป็นแต่อยู่มันสุดทาง อยู่หายใจสะดวกเนาะ
ไฟฟ้ามันมาหอดซื่อ
เอาเจ้าก็ใส่ไอ้โซลาร์เซลล์ติล่ะ เนาะโอ้เจ้าปลูกกันโมเดิร์นขึ้นหันคักเนาะนี่น่ะเฮือนเนาะค่ะ เอาชมบรรยากาศเด้อท่านผู้ชมนะคะ บรรยากาศบ้านเฮาหลายคนก็คิดฮอดบรรยากาศบ้านเฮาเอาไว้ต้นมะขามแม่อยู่เฮือนหายากยากใบมะขามอ่อน <laughs> มันอยู่ในเมืองมันบ่มีมันบ่อยากมี มันบ่เคยอยู่ทงไฮ่ทงหน้าเนาะอันนี้บ่อึดเอ้าอันนี้เป็นคลองบ่นี่ปาดเลิกอยู่เด้น้ำเคยหล่นฮอดพี่บ่นี่ท่านผู้ชมนะคะแอดมินตามมาได้ยินว่าเพิ่นอัน ได้ตัวดีงวดที่แล้วสามตัวเนาะเพิ่นถือเลขก็เลยมาเล่นน้ำเนาะค่ะเนาะมากับอัน ช่อง YouTube มาเยี่ยมค่ะ มาเยี่ยม เอ้า เจ้าเว้าภาษาใดนี่ ฮะ
นี่ทะเบียนรถเพิ่น
ฮะ ป้า 722 ผู้ใดถืกเลขผู้นี้บ่ เฮ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ ค่ะ อ๋อ เลขเพิ่นนะคะ 722
ที่จะได้กระ
อันยูทูบเพิ่นมาแต่เสียนี่
โอ้ย กะหลานตายุทธนี่แหละ
โอ้ มา
หลานตายุทธค่ะ
กลับมาออกของพญยุทธ
เว้าให้ฟังแน่
เว้าหยังล่ะ
บอกอัน เอ้า ก็ได้ยินว่าอันเป็นคนโชคดีมีโชคลาภ ก็เลยอยากมาถามเบิ่ง เธอได้โชคลาภไปฝากแฟนคลับแฟนช่องเนาะ
บ่ได้ฝัน อันไปวัด
ค่ะ
ไปวัด บัดทีนี้อันหลวงตาเพิ่นอยู่วัด เพิ่นเลยว่าเพิ่นซื้อ 22
หลวงตาใดอ่ะ
หลวงตา
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยว
อยู่วัดพุ้นล่ะ หลวงตาทึ่ง บ่ อันไปวัดยามมื้อเช้า หลวงตาอยู่วัดเพิ่นเลยว่าเพิ่นซื้อสอง ถามว่าหลวงตาซื้อเลขตัวใด เพิ่นว่า 22
วัดใดคะ
วัดอยู่บ้านนาทันนี่แหละจ้ะ วัดโพธิ์ชัย
วัดอยู่บ้านนาทัน เอ้า อันอยู่นี่มันติดกับบ้านนาทันบ่
เข้าไปนี่บ้านนาทัน
เอ้า บ่ได้ไกลกันเนาะซั่นเนาะ
บ่ไกล
โอ้ แต่ว่าเฮาขี่เฮาอ้อมมาทางพุ้นเนาะ อ้อมมาจากบ้านหมนบ้านหยังเนาะค่ะเนาะ
ก็เลยพากันออกมา ออกมาก็เลยซื้อเลข 22 เจ้ามือเพิ่นนั่น ผู้ซื้อผู้ขายหวยให้นั่น เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเอาเลข 7 ใส่ให้
โอ้
สิเอาบ่
โอ้
อันก็เลยบอกว่าเอา คันสิให้ก็เลยว่าจั่งซี้
เพิ่นแถม
เพิ่นก็เลยว่า เออ ให้ บ่ได้แถม เพิ่นว่าใส่
โอ้
ว่าสิซื้อเลขสองตัวแค่ 22 เท่านั้นแหม
ทีแรกว่าสิเอา 22
จ้า ว่าสิเอาแต่ 22
บัดนี้เราจะได้บัดนี้ค่ะ
มาที่นี่เลย อันเจ้ามือเพิ่นเลยบอกว่าสิเอาเลข 7 ใส่ให้ เอาบ่ เพิ่นว่า
ค่ะ
ก็เลยว่าเอา บัดนี้เพิ่นก็เลยเอาให้ ก็เลยว่าบ่มีเงินเด้ ก็เลยว่าจั่งซี้ บ่มีก็เซ็น เพิ่นว่า ก็เลยเซ็น
ดีเนาะ
ก็เลยเซ็น เพิ่นก็เลยเขียนสามหางให้แหม สามหาง 72 27 เอ็ดสามหางแหม
โอ้
โอ้ ตัวโชคดี
โอ้
ว่าทีนี้สามหาง เพิ่นก็ให้เซ็นหางละ 100 ก็เลยเอาหางละ 100 เป็น 300
ค่ะ
722
จ้า
227 แล้วก็ 272
จ้า จ้า
โอ้
แต่เลขสองตัวเฮาบ่ได้ซื้อ ซื้อแต่สามตัวอย่างเดียว
ป๊าด
เข้าสามตัวเต็ม
สามตัวก็เข้านะคะท่านผู้ชม สองตัวนี้ไม่ได้ซื้อเลย
บ่จ้ะ บ่ได้ซื้อ
คือโชคดีแท้
ได้โพสต์ทุกคน
นี่แหละเนาะ คนยามสิมีดวงเนาะ
อันนี้ก็ว่าบ่มีเงินเด้ บอกเจ้ามือว่าบ่มีเงินเด้เจ้ามือก็เลยว่าบ่มีก็สิเซ็น
ค่ะ
เซ็นก็ได้ ก็เลยเซ็น เพิ่นก็เลยเซ็นให้ ก็เลยเอานำเพิ่น
ค่ะ
เออ เนาะ
คนจะมีโชคจังซี่อะ
นี่แหละครับท่านผู้ชม
อืม
ของคุณยุทธเลย
โอ้ของเพิ่นจะเข้าคือเก่าเลยเนาะ เข้า 18
เขาบ่ได้ซื้อจักบาท
ติ
อืม
ก็ได้แค่นี้ล่ะ
อันที่โชคดีมาฝันเกี่ยวกับเพิ่นบ่
บ่ฝัน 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 มีแต่
บ่ได้ฝัน บ่ได้หยังเลย
บ่ได้ฝัน ลืมรถอยู่ร้านค้า เขาเลยเอิ้นไปเอา เอ้า คือบ่เอามอไซค์ไปนำ ลืม ก็เลยว่ามื้อเลขออกนั่น
ค่ะ
ครับ
ก็เลยว่าลืม ก็เลยย่างไปเอา มันไปจอดขวางร้านค้าไอ้ตุ่นไหม
ค่ะ
พอไปอันกินกาแฟ กินกาแฟเพิ่นย่างมาเขาบ่เอารถมานำ
ค่ะ ค่ะ
เขาเลยเอิ้นไปเอารถว่าลืมรถบ่
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย มาถามหาโชคลาภ
มาถามผู้โชคลาภไป
ถามผู้โชคดีซื่อๆค่ะ ก็เลย
แค่นี้แหละจ้ะ แต่ว่าสะดอก
ซ้ำยกก้อนหินออกจากอกนะ
มันบ่ธรรมดาเด้อ คนถืกเลขสามตัวนี่
ก็สามตัวแม่น
เนาะ แม่นบ่เจ้า สองตัวเจ้าก็บ่เอาซ้ำแม่นบ่
บ่ สองตัวก็บ่เอา สอง คือว่าเจ้าของบ่มีเงิน ก็เลยเอาแค่สามตัว แค่หางแค่เพิ่นให้จังซี้นะ
ก่อนหน้านี้เจ้าเคยฝันหยังบ่ เจ้าคือโชคดีปานนี้แท้คะ
บ่ บ่ได้ฝัน ไปแต่วัด ไปวัดแทนย่าอยู่เฮือน ย่าอยู่เฮือนไปวัดบ่ได้ ก็เลยไปวัดแทนเพิ่น
แสดงว่าผลบุญกุศลน่ะนี่
แม่น
ก็เลยไปวัดแทนเพิ่น
บุญกุศลหนุนนำให้ได้โชคลาภเนาะ
อยู่ในเฮือนมีรถจักคันครับ
อยู่เฮือนบ่ ก็มีสองคันนี่แหละนี่
ว้าย
งวดต่อไปไปลืมไปร้านค้าอีกจักคันนี่นะครับ
อ้าว คือเว้าดีแท้วะ
แค่นี้ล่ะ
เอาคันนี้คือเข้ากันกับเลขตายุทธแท้นี่
469
อันไหน 369 เพิ่นบอก 369
เพิ่นให้
เพิ่นบอก
เพิ่นให้ล่ะ
เพิ่นบอก 369
เพิ่นเน้นให้ 669 พร้อมนะ 6996 เพิ่นว่า
แม่น
โอ้ นี่ล่ะก็มีแค่สองคันนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ อันนี้คันเก่าค่ะท่านผู้ชม
แต่คันนี้มันจะออกดู 22 ว่าหั่นก็ออก มันบ่เลขท้ายแต่ผลงวด
422 บ่ครับ
จ้า
ครับ
422 บ่งวดนั่น
22 ออกดูเนาะ
แม่น
ว่าทีนี้ก็
บ่ตัดดิ
522 ขนเปิด สวย
ไปมาเฮียนนี่
โอ้ จังซี่ล่ะ คนมีดวงมีโชคนานๆ ซื้อทีเพิ่นซื้อสามตัวรถเนาะ แม่นเอาสองตัวอีกนี่แฮงสิได้เนาะ แฮงสิได้หลายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
เออ ได้ทั้งสองตัว บัดนี้ก็ว่าเจ้าของบ่มีเงินเด้ ก็เลยบ่เอาหน้านี่ แต่เพิ่นนี่ แต่นี่เพิ่นก็ยังให้เซ็นเนาะ
เพิ่นใจดีเนาะ เอาห้าหน้าเอาอีกเด้อ
<laughs> งวด บอกเพิ่นอยู่หาหน้าเสียไปอยู่ ก็เลยเอาแค่นี้
บัดนี้รถสองคันนี่ อันพิจารณาซอยหรือเป็นตามักอยู่บ่ <laughs> ทะเบียนใดวะ
เป็นตาไปลืมไปร้านค้าอีกบ่ 469
จากแล้ว แล้วแต่แล้ว แล้วแต่ไผมักเบิ่งเอารถ
บัดนี้เจ้าบ่ ในส่วนตัวของอันเจ้านั่นไหมคะ เจ้าของรถนั่นไหมคะ
เจ้าของรถ
มักอันทะเบียนใดนะ ตอนนี้
งวดหน้าก็สิซื้อ 22
โอ้
42 ฝันเกี่ยวเลยบ่ครับงวดนี้ บ่ฝันเกี่ยวเลยบ่ รถสองคันนี้
งวดหน้าเพิ่นว่าสิเอา 22 นะคะท่านผู้ชม
จะ 22
ทะเบียนรถเพิ่น 5722 นี่แหละ 5722 สิเอา 22 บ่คะ มัก 22 บ่
มัก 22 นี่
โอ้ คันนั้น 469 ค่ะท่านผู้ชม
นี่คุณ
5722 กับ 469 ของตายุทธนี่ 369
โอ้
เกือบตรงกันนะนี่ เกือบตรงกันนะไอ้ดี
อันนี้เป็น 4 เนาะ
เนาะ
แม่น
469 นั่น 369
ของป๋าหยดเป็น 369 เพิ่นไปเมื่อวานนี่ครับ
บ่
ครับ
แต่ว่าของเพิ่นออกซุงวดเด้เนาะ
ครับ
ค่ะ แม่น
เอาของเพิ่น
ก็มีเว้นอยู่ครับงวดหนึ่ง
ก็เว้น
โอ้ย เว้นงวดเดียวหนึ่งเนาะ
แม่น
เว้นงวดเดียวก็มาเข้าอีก
อันพ่อหนอมว่ามันบ่กล้าอันเว้นฮอดสองงวดดอกนะ
จ้ะ
<laughs>
เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจว่า
งวดนี้เพิ่นแฮงมั่นใจเพิ่นว่า 6996
6996 มาแน่นอนเพิ่นว่านะคะ อันนี้เฮาก็เว้าสู่กันฟังนะคะ จ้ะ ท่านผู้ชมนะคะ
บ่ทันฝันทางหยังได้บ่คุณนางงวดนี้
บ่ทันฝันเลย
ท่านผู้ชม
แต่ว่าเพียงแต่ความคิดซื่อๆ ว่า
เออ ความคิดซื่อๆ ว่าคันสิซื้อ สิซื้อเลข 22 นะ
ครับ เป็นเลขที่รักบ่ครับ
เออ เป็นเลขที่รัก บางครั้งก็ซื้อแต่สองโตก็ซื้อแต่ 22 อัน 72 ค่ะบ่ซื้อ
เจ้าหัน
เพราะว่ามักแต่ 22
22 ก็งวดที่แล้วก็อยากเอา
งวดที่แล้วบ่ได้ซื้อ
อยากเอาอยู่แม่นเนาะ เฮาบ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
หาเอาสามตัวแทน
จ้า จ้า
ค่ะ
ครับ ก็ฟังเด้อครับ
เจ้าว่าสิเอา 22 เขาเอา 7 ใส่บ่แม่นบ่
แม่น เจ้ามือเขาก็เลยเอา 7 ใส่ให้จ้ะ
ค่ะ
ครับ
เรียกว่าสิเอาแต่ 22
เพราะว่าตัวเลข
งวดนี้เพิ่นก็ยังว่ามัก 22 คือเก่านะคะท่านผู้ชม
นะครับท่านผู้ชมเนาะ
เป็นตัวเลขที่ชอบมาตั้งแต่งวดที่แล้ว
ก็บอกเพิ่นว่าบ่มีเงินซื้อเด้ คันสิอัน ค่ะ คันสิเอาเลข 7 ใส่ เพิ่นว่าให้เซ็นก็ได้เซ็น เซ็น 300
แสดงว่าต้องขอบคุณเพิ่นได้นี่เนาะ
ขอบคุณเพิ่นตัว
ขอบคุณ
เพิ่นเอาโชคมาให้นำ
เอาโชคมาให้นะคะ
เนาะ ถ้ามันมาตรงกับทะเบียนรถเจ้าของนำนะ
โอ้ย หานาก็เอานำเพิ่นอีกเนี่ยเด้อค่ะเด้อ
จ้า
งวดนี้เพิ่นก็มัก 22 คือเก่าท่านผู้ชม งวดก่อนก็มัก 22 ผู้ขายผัดว่าให้เอา 7 ใส่ว่าซั่นเนาะ
เพิ่นตัว
เพิ่นให้เซ็นก็เซ็นเนาะค่ะเนาะ เอางวดนี้จัดไป 22 ท่านผู้ชมเป็นแนวทางนะคะ เอาขอบคุณแม่หนิงหลายๆ แล้วค่ะเด้อ
ขอบคุณครับ
ที่แบ่งปันตัวเลขโชคลาภมาฝากแฟนคลับแฟนช่องนะคะ
ค่ะ
แบบนี้นะครับ คนดวงดีนะท่านผู้ชมเนาะ
คนดวงดี คนดวงเฮง ถืกสามตัว งวดหน้าให้ถืกหก ค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หนิงนะคะ ก็รู้จักกับน้าเจ๊กนะคะ ได้ยินน้าเจ๊กบอกว่าแม่หนิงถูกสามตัวนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าแม่บอกว่าแม่ไม่มีตังค์เลยนะคะ ก็คือคนที่เขาขอเซ็นนะคะ เขาให้เซ็น เจ้ามือเขาให้เซ็นนะคะ ก็เลยเซ็นนะคะ ท่านผู้ชม ได้ไปสามตัวนะคะ ได้ไปสามตัว จริงๆ เขาชอบ 22 แต่คนขายหวยเขาบอกว่าให้เอา 7 ใส่ข้างหน้า เขาก็เลยเอา 7 ใส่ด้วยนะคะ ก็ถือว่าถูกนะคะท่านผู้ชม ถูกสามตัวเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ งวดนี้นะคะ แม่หนิงบอกว่าชอบตัวเลขเดิมคือ 22 นะคะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะ แนวทางเลือกก็คือ 22 นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าแม่หนิงฝันหรือไม่ฝันยังไงนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมาติดตามให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ